นี่คือสภาพของผมในปัจจุบันนะ ไม่ว่าผมจะออกบ้านไปไหนก็จะมีเจ้าตัวป่วน นะคอยติดตามผมไปซะทุกที่ และนี่ก็คืออาโบโบน้อยนะหลานรักของผมที่ไปรับมาจากกรุงเทพนะครับ เป็นเด็กกรุงนะที่หนีโควิดกลับมาอยู่บ้านนอกนะทุกคนนะไปรับมาพร้อมกับป้ามาทา ตอนนี้เด็กกรุงคนนี้ก็เลยต้องมาอาศัยอยู่กับผมนะครับพ่อเขาก็อยู่กรุงเทพนะส่วนแม่เขาก็ไปทำงานนะทำให้ไม่มีคนดูแลนะ ทิ้งไว้กับลุงนี่คืออุทาหรณ์นะอย่าทิ้งหลานขวบครึ่งไว้กับลุงเพียงลำพังนะและเจ้าเด็กนี่ก็จะต้อง <laughs> ติดต่อให้ตามผมไปแบบนี้นะครับทุกคนครับ คือไปเที่ยวไม่ได้คือทุกวันนี้เวลาผมจะออกบ้านนี่คือต้องเข็นรถไปหน้าบ้านแอบออกอ่ะได้ยินเสียงรถไม่ได้เลยครับทุกคนครับมันก็จะ งอแงแล้วก็ติดตามไปทุกที่แบบนี้นะทุกคนนะ นี่คือสภาพของเด็กขวบครึ่งนะครับที่เอามานั่งมอไซค์จริงๆแล้วเขาสามารถนั่งได้นะเขาทรงตัวเองได้นะครับทุกคนครับ เขาสามารถเนี่ยอย่างตอนนี้พี่ไม่ได้ใส่ล็อกนะครับเขาก็ นั่งเองนะทรงตัวเองนะครับทุกคนครับเวลาลงเดินลงอะไรเขาก็จะยืนเองลงหลุมลงอะไรนี่เขาก็จะทรงตัวอยู่เองได้นะครับอันนี้คือปกติเนาะ แต่ว่า มันก็จะมีบางจังหวะทุกคนที่เราจำเป็นจะต้องใช้ตัวช่วยนะครับปกติพี่ก็ต้องเอามือประคองไว้ข้างหนึ่งครับนี่พี่ก็เลยแบบ เพื่อให้ความสะดวกมากขึ้นพี่ก็เลยไปสั่งซื้อเขาเรียกว่าเข็มขัดนิรภัยนะทุกคนนะสำหรับเด็กขี่มอไซค์นะครับ ใน Shopee ใน Lazada อะไรก็มีแหละนี่พี่ซื้อมา100นะครับสั่งมาจาก Shopee นะไม่มีสปอนเซอร์นะครับหาดูกันเอาเองนะครับทุกคนครับราคาคงไม่เกิน100หรอกเพราะพี่ดูมาหลายร้านละส่วนใหญ่จะอยู่ราวๆนี่แหละ100ครับถ้ามีลดราคาหน่อยก็70-80 บาทนะทุกคนนะ นี่ครับจังหวะแบบนี้ทุกคนบางทีเด็กมันเห็นอะไรที่มันแบบสนใจนะทุกคนนะมันก็จะร้องตะโกนแล้วบางทีมันยืนครับทุกคนครับมันยืนหรือบางทีมันกระโดดขึ้นมาอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ทันระวังตัวมันก็มีโอกาสที่จะตกได้นะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นการที่มีเข็มขัด safety ล็อกไว้นะครับทุกคนครับมันก็จะช่วยเราได้นะทุกคนนะก็จะช่วยเราได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวเข็มขัดที่ให้มาเนี่ยมันมีแค่ พันเอวเราใช่ไหม ล็อกเป็นชุดของเด็กนะครับแล้วก็พันมาตรงหลังเอวเรานะทุกคนนะมันสามารถใช้ป้องกันเวลาเราเบรกกระทันหันแล้วไม่ให้เด็กพุ่งมาข้างหน้าได้นะทุกคนนะแต่ว่ามันไม่สามารถป้องกันเด็กกระโดดไปด้านข้างได้นะทุกคนนะ บางทีรถจอดมันกระโดดลงไปข้างล่างนะครับทุกคนครับ แต่อย่างเส้นทางสั่นสะเทือนอย่างเงี้ยเป็นหลุมเป็นบ่อนี่ไม่ต้องห่วงนะปกติมันไม่ตกอยู่แล้วครับเพราะเด็กมันก็ทรงตัวได้ครับดูแขนขวา ไว้ให้ดีจับแน่นเลยนะทุกคนนะแขนขวาจับไว้แน่นเลยครับไม่มีทางตกง่ายๆครับแต่บางทีมันก็ยืนนะทุกคนนะนี่คือมันพยายามจะทรงตัวนะครับ เจ้าเด็กนี่นะมันมีความ หฤหันในตัวมันอยู่นะครับทุกคนครับ แต่นี่ครับพี่ก็เอาปลายสายนะทุกคนนะเรามาทำเป็นห่วงเล็กๆนะครับทุกคนครับเนี่ยแล้วก็คล้องติดกระเป๋าเราไว้แบบนี้ครับทุกคนครับมันก็จะช่วยล้างไหล่ของเด็กได้นะทุกคนนะมันก็ช่วยป้องกันครับเวลาเด็กทิ้งตัวนะทุกคนนะ ก็จะปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่พี่ก็มาโมเพิ่มนะครับของเดิมมันไม่มีหรอกเราก็เอาเย็บนะทุกคนนะเย็บติดไปนะทุกคนนะเย็บติดไปมันก็ช่วยเราได้นะครับ มันก็มีประโยชน์นะทุกคนนะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคสำหรับใครที่กลัวว่าเด็กไม่ยอมใส่นะครับมาถึงเนี่ยอย่าเอาไปใส่เลยครับเด็กมันจะไม่ยอมใส่อยู่แล้วครับแต่ถ้าอย่างเด็กสมัยนี้มันเคยนั่งคาร์ซีทหรืออะไรเงี้ยนะทุกคนนะพอเราขึ้นรถครับทุกคนครับมันปีนขึ้นมาแล้วเนี่ยเราบอกให้ใส่ safety หรือใส่เข็มขัดรัดตอนนั้นน่ะเด็กมันจะไม่ค่อยขัดขืนนะทุกคนนะเพราะมันอยากจะไปเที่ยวยิ่งเวลาเราได้ขับรถมาสักพักหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ มันก็ เราจะ ปรับยังไงเราจะรัดยังไงมันก็จะยอมใส่ครับทุกคนครับแต่ถ้าอย่างเนี้ย ถ้าเป็นสายคาดบ่าอย่างเงี้ย ถ้ามาถึงปุ๊บขึ้นเลยเนี่ยแล้วเราจะใส่เลยเงี้ยบางทีเด็กมันจะไม่ยอมนะทุกคนนะเราก็ให้มันนั่งรถไปสักพักหนึ่งก่อนครับเดี๋ยวพอมันเริ่มสนุกแล้วมันไม่ยอมลงแล้วนะทุกคนนะ นี่ครับ <laughs> ปกติก็ไม่เคยรู้ว่ามันทำหน้ายังไงเวลามันเอามาขับนะทุกคนนะ เนี่ยเวลาครับพอมาถ่ายคลิปแล้วเพิ่งเห็นว่ามันทำได้อย่างนี้เวลามันนั่งมอไซค์นะ <laughs> เด็กไม่เคยเจอความหนาวมาก่อนครับทุกคนครับมาจากกรุงเทพแล้วพอมาอยู่ chiangrai แล้วเจออุณหภูมิแบบ-15 องศานะหน้าแตกหมดเลยอ่ะปากแตกขาที่ลายเป็นงูเลยนะครับทุกคนครับ น่าสงสารมากหน้านี่เป็นขุยเลยอ่ะ แล้วก็เอาเขาเรียกอะไร baby oil แล้วมาทาก็แพ้ baby oil อีกแดง อักเสบอีกหน้าอักเสบอีกน่าสงสารจริงๆมาเจอความหนาว <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเวลาขับมอเตอร์ไซค์ไปไหนก็ ขึ้นขี่ตามเลยทุกคนนะชอบนั่งมอเตอร์ไซค์ไปกับผมทุกที่เลยนะครับเจ้านี่นะทุกคนนะนี่ครับดูจังหวะเบรกกระทันหันนะทุกคนนะเนี่ยเห็นไหม พอเรามีสายตัวนี้ช่วยนะเราก็ไม่ต้องเอามือพยุงครับทุกคนครับมันเอาอยู่นะก็ถือว่าช่วยได้มากเลยครับทุกคนครับสำหรับการเอาเด็ก ซ้อนมอไซค์นะ ไปเที่ยวได้ทุกที่ได้เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวบอกเลยว่ากำลังสั่งซื้อหมวกกันน็อกอยู่ครับทุกคนครับใครอาจจะบอกว่าเนี่ยโอ้ลมมันโดนหน้าเด็กนะเดี๋ยวขอหาแว่นหาหมวกกันน็อกอยู่กำลังหาอยู่ทุกคนนะ เดี๋ยวพอได้มาแล้วก็ใส่แน่นอนครับเนี่ยบางทีเราจอดรถครับมันจะชอบกระโดดลงรถนะทุกคนนะการมีไอ้นี่ล้างไว้ครับก็จะช่วยป้องกันได้นะทุกคนนะบางทีมันพรวดลงไปข้างล่างเลยครับถ้าเรา ไม่มีสายอะไรดึงไว้นะ คือมันไม่เจ็บไม่อะไรหรอกแต่มันจะตอนเอามันที่จับไล่จับมันกลับขึ้นรถที่มันไล่จับยาก และนี่ครับทุกคนครับเด็กส่วนใหญ่เด็กทุกคนแหละนะทุกคนนะตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงประมาณ2 ขวบนะครับเด็กจะชอบเสียงดังนะทุกคนนะเสียงกรนเสียงมอไซค์เสียงรถยนต์เสียงอะไรที่ดังอื้ออึงนะครับทุกคนครับแล้วก็การเขย่าสั่นไปมานะทุกคนนะเพราะมันจะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ในท้องแม่นะอยู่ในที่ที่คุ้นเคยครับและเมื่อมาเจอการเขย่าและเสียงดังครับสภาพก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนนะหลับครับเนี่ยจังหวะนี้นะทุกคนนะไอ้สายนิรภัยนี่ค่อนข้างมีประโยชน์ครับเพราะว่าบางส่วนใหญ่มันชอบทิ้งตัวลงเวลามันหลับครับทุกคนครับแล้วถ้าเราไม่ระวังครับมันจะแบบพุ่งลงไปอย่างรวดเร็วนะทุกคนนะโอเคนะทุกคนนะนี่ก็สภาพของเด็กนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้าไม่ได้ขายนะบอกไว้ก่อนนะครับทุกคนครับไม่ต้องมาถามพี่ว่าสั่งซื้อได้ไหมพี่สั่งซื้อหน่อยพี่ก็ไม่ได้ขายเต็นท์ด้วยนะครับย้ำไว้ตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าพี่ไม่ได้ขายเต็นท์ เต็นท์พี่ซื้อมาจากโลตัสหรือว่าจากตลาดจากอะไรที่พี่บอกในคลิปนั่นแหละนะทุกคนนะไปหากันเอาเองนะครับไม่ได้รับสั่งซื้อนะทุกคนนะก็ให้ดูว่าถ้ามันเกรดราคาเท่านี้เกรดอย่างเงี้ยมันใช้ได้ไหมแค่นั้นเองนะทุกคนนะซื้อที่ไหนก็ได้ซื้อใน Shopee ก็ได้นะ แล้วไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอันนี้ซื้อมา100 เดียวนะครับสายนะนิรภัยรัดเด็กนั่งมอไซค์นะครับ